บทที่สี่ Shopping ต่อจากบทที่สามนะคะ คือสำนวนของผู้ขาย ที่จะสนทนากับลูกค้า หากในกรณีที่ยังไม่ต้องการซื้อสินค้า อาจสามารถใช้ประโยคดังต่อไปนี้นะคะ I'm just looking. ขอดูก่อน I want to have a look first. ขอดูก่อน I'm just browsing, thanks. ผมแค่ดูเฉยๆ ขอบคุณครับ ต่อไปนะคะ I just want to look around. ฉันขอเดินดูรอบๆก่อน We just want to have a look. เราแค่ต้องการเดินดูก่อนครับ ต่อไปจะเป็นการสนทนาเกี่ยวกับการลองเสื้อผ้า แล้วก็เครื่องแต่งกาย ย้ำอีกครั้งนะคะ จะเป็นการสนทนาเกี่ยวกับการลองเสื้อผ้า และเครื่องแต่งกาย Can I try it on? ขอลองหน่อยได้ไหมครับ Could I try it on? ขอลองอันนี้หน่อยได้ไหม Where's the fitting room? ห้องลองเสื้ออยู่ที่ไหน ต่อไปนะคะ Do you have a fitting room? มีห้องลองเสื้อผ้าไหม Do you have this is the size? คุณมีแบบนี้ พวกนี้ หรือเบอร์นี้ไหม Have you got this in a smaller, large size? คุณมีไซส์เล็ก หรือไซส์ใหญ่กว่านี้ไหม หน้าถัดไปนะคะ Does this come in other colors? แบบนี้มีสีอื่นๆอีกไหม Do you have this in other sizes? แบบนี้มีเบอร์อื่นไหมครับ Do you have any of this in stock? คุณมีแบบนี้ในสต็อกเหลืออยู่บ้างไหม พยายามจำนะคะ เพราะว่าประโยคนี้เราได้ใช้แน่นอนค่ะ หน้าต่อไปนะคะ What size are you? คุณใส่เบอร์อะไร I take a size. ฉันใส่เบอร์ blah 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 blah. Do you want to try it on? คุณต้องการลองใส่ไหม ดิฉันว่าประโยคนี้น่ารักนะคะ Does it fit well? ใส่พอดีไหม Is that a good fit? Fit ก็พอดีนะคะ ใส่พอดีไหม It's just right. It's just right. พอดีแล้วนะคะ หน้าถัดไปค่ะ It doesn't fit. ไม่พอดี A little tight. A little tight. คับไปหน่อย A little loose. หลวมไปหน่อย It's much too big. ใหญ่เกินไป It's much too small. เล็กเกินไป It's a little too big. Small. ใหญ่เล็ก เกินไปหน่อยนะคะ It suits to you. มันเหมาะกับคุณ It looks really good on you. คุณใส่แล้วดูดีมากเลย เวลาชมลูกค้านะคะ ก็ต้องชมพอดีพอเหมาะพอควรไม่ไม่ว่าจะชมเกินไปนะคะ What are these made of? ตัวนี้ทำมาจากอะไร ลูกค้าก็ต้องการถามสินค้านะคะ เพราะว่าเราก็เป็นผู้ซื้อเหมือนกัน คือพยายามถาม เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าสินค้านั้นทำมาจากอะไรนะคะ Is this good quality? Quality แปลว่าคุณภาพนะคะ ประโยคนี้แปลว่าคุณภาพดีหรือเปล่า Like take this one. ผมเอาตัวนี้ครับ Do you have a new one? มีตัวใหม่ไหม Sorry, this is the last one. ขอโทษครับ นี่ตัวสุดท้ายแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ บทสนทนาภาษาอังกฤษในการซื้อสินค้า บทสนทนานั้นมีเยอะมากค่ะ เพราะว่าเป็นสำนวน เป็นคำพูด เป็นประโยค ที่เราเจรจากันทุกวัน ยังมีอีกเยอะค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เราค่อยมาต่อกันในคลิปหน้า ซึ่งจะเป็นเรื่องของการสอบถามราคา การต่อราคาสินค้า การชำระเงิน รวมไปถึงการกล่าวขอบคุณลูกค้าก่อนออกจากร้าน อันนี้สำคัญนะคะ การสนทนาทุกอย่างทุกประโยค คือหัวใจของการขายนะคะ ลูกค้าอาจจะไม่ชอบสินค้าสักเท่าไหร่ แต่ลูกค้าจะประทับใจในการบริการ ส่วนตัวอย่างบทสนทนาภาษาอังกฤษ Conversation จะอยู่ใน part ต่อไปนะคะ ดิฉันขอจบบทที่สี่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ